สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้าวันหรรษาสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ชั้นอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง หน่วยอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียนเปรมประชา สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เรามาดูด้านแรกนะคะ อัตลักษณ์ของโรงเรียนเปรมประชา นักเรียนโรงเรียนเปรมประชามีมารยาทดี มารยาทไทยเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นไทย เด็กที่มีมารยาทดี รู้จักกาลเทศะ อ่อนน้อมถ่อมตน มักจะมีคนรักและเอ็นดูเป็นพิเศษ และเมื่อถึงวัยเข้าเรียน เด็กๆต้องเข้าสังคมกับเพื่อนๆและพบปะผู้ใหญ่มากขึ้น การปฏิบัติตนมีมารยาทที่ดีจึงมีความสำคัญ การเริ่มฝึกให้เด็กๆค่อยๆซึมซับมารยาทที่ดีไปเรื่อยๆ จึงเป็นผลดีกับเด็กๆ ในการเข้าสังคมในอนาคต เรามาดูนะคะว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทพื้นฐานอะไรบ้าง วันที่หนึ่ง การสวัสดี ขอโทษ และขอบคุณ วันที่สอง การแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาไพเราะและให้เกียรติผู้อื่น วันที่สาม การแสดงถึงความมีน้ำใจและรู้จักแบ่งปัน ส่วนเอกลักษณ์ของโรงเรียนเปรมประชา ก็คือไหว้งามตามแบบไทย ก็คือการไหว้ซึ่งมีการไหว้สามระดับนะคะ ไหว้พระ ไหว้ผู้ใหญ่ และไหว้บุคคลที่เสมอกัน แล้วก็วันที่ห้านะคะ เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการกราบ ซึ่งก็แบ่งเป็นการกราบผู้ใหญ่และก็การกราบพระค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปชมกันค่ะ วันที่หนึ่ง มารยาทในการสวัสดี ขอโทษ และขอบคุณ การยกมือไหว้ ทักทายโดยการสวัสดี ถือเป็นประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยที่สืบทอดกันมานาน เป็นการแสดงออกถึงการมีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน และแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า ก่อนเด็กๆจะออกจากบ้านไปโรงเรียน เด็กๆก็ต้องสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า และเมื่อมาถึงโรงเรียนก่อนจะเข้าโรงเรียน เด็กๆก็ต้องทำยังไงคะ สวัสดีคุณครูก่อนค่ะ และเมื่อได้รับการช่วยเหลือ หรือรับของสิ่งใดจากผู้อื่น ควรกล่าวคำขอบคุณให้ติดเป็นนิสัย เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ได้รับการช่วยเหลือ อย่างเช่น คุณแม่หยิบหนังสือให้ เด็กๆก็ต้องตอบขอบคุณค่ะ คุณแม่หยิบผลไม้ให้เด็กๆ เด็กๆผู้ชายก็ต้องตอบว่าขอบคุณครับ หรือการที่คุณพ่อคุณแม่คุณครู หรือป้าแม่ครัวตักอาหารให้เด็กๆ ก่อนเด็กๆจะรับถาดอาหารมาเด็กๆก็ต้องกล่าวคำขอบคุณค่ะ คุณพ่ออ่านหนังสือนิทานให้เด็กๆก่อนนอน เมื่อฟังเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องกล่าวคำขอบคุณ เก่งมากค่ะ หรือเพื่อนๆแบ่งของเล่นให้ เด็กๆก็กล่าวคำขอบคุณ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเป็นเพื่อนกันนะคะ เราจะกล่าวคำว่าขอบใจ เพื่อนให้ของขวัญเราก็กล่าวขอบใจค่ะ เพื่อนให้ยืมสีเด็กๆก็กล่าวคำว่าขอบใจ เพื่อนหยิบหนังสือให้เราก็กล่าวคำว่าขอบใจ เก่งมากค่ะ และเมื่อเด็กๆทำผิดต่อเพื่อนหรือผู้ใหญ่ ก็ต้องรู้จักกล่าวคำขอโทษในขณะนั้นทันที เพื่อแสดงถึงความสำนึกผิดต่อการกระทำ และเป็นการไม่ละเลยต่อความรู้สึกของผู้ใหญ่ อย่างในภาพนี้เด็กผู้ชายเผลอเล่นแรงไปหน่อย ทำของเล่นเพื่อนแตกหักเสียหาย ก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษ น้องผู้ชายเตะฟุตบอลแต่ว่าพลังเยอะหน่อยเตะแรงไปหน่อย เลยไปถูกขวดน้ำตกแตก เด็กผู้ชายรู้สึกสำนึกเสียใจก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษครับ ส่วนน้องผู้หญิงรีบไปหน่อย เดินไม่มองทาง เลยไปชนกับคุณป้าท่านหนึ่ง เด็กๆก็ต้องกล่าวคำว่าขอโทษค่ะ ถ้าเป็นน้องผู้ชายก็ต้องพูดว่าขอโทษครับ วันที่สอง มารยาทในการให้เกียรติผู้อื่น และการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน และพูดจาไพเราะ การให้เกียรติผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวัยเดียวกันหรือผู้ใหญ่ เด็กๆต้องมีความเกรงใจ ต้องรู้จักระมัดระวังความรู้สึกของผู้อื่นด้วย เช่น ไม่หยิบของผู้อื่นก่อนจะได้รับอนุญาต ไม่ล้อเลียนเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา สีผิวของเพื่อน และไม่เยาะเย้ยผู้อื่น การพูดจาเด็กๆควรจะพูดจาให้สุภาพอ่อนหวาน ไม่พูดจาเสียงดัง ไม่พูดคำหยาบ ไม่ตะคอกใส่ผู้อื่น พูดด้วยคำสุภาพ เด็กผู้หญิงมีคำลงท้ายว่า ค่ะ เด็กผู้ชายมีคำลงท้ายว่า ครับ ทุกครั้งเมื่อพูดจบบทสนทนา จะทำให้เด็กๆน่ารักน่าเอ็นดู นอกจากการพูดแล้ว การกระทำที่แสดงถึงความเคารพต่อผู้ใหญ่ รู้จักวางตัว เช่น เมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ก็ค่อมตัวเล็กน้อย เมื่อรับของจากผู้ใหญ่ก็ต้องรับอย่างสุภาพ ไม่ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ สิ่งเหล่านี้แสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กดีมีมารยาท ซึ่งจะเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่นเสมอค่ะ วันที่สาม มารยาทในการแสดงความมีน้ำใจ และรู้จักแบ่งปัน เริ่มง่ายๆจากการแบ่งของเล่น แบ่งขนม เด็กไปโรงเรียน ถ้าดินสอหัก เราก็สามารถแบ่งให้เพื่อนได้ใช่ไหมคะ รวมถึงของเล่น เราจะไม่หวง เราจะแบ่งเพื่อนเล่นด้วยกัน เป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจให้ผู้อื่น คุณพ่อคุณแม่สามารถทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกๆเห็นได้ เช่น การช่วยเหลือคนอื่น จากการบริจาคสิ่งของ เมื่อเด็กๆเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำ เด็กๆก็อยากจะทำตาม ให้เด็กๆหัดเลือกเสื้อผ้าหรือของเล่นที่ไม่ใช้แล้วนะคะ นำไปบริจาค เด็กๆจะได้เห็นว่าการให้ผู้อื่นทำให้ตัวเองมีความสุขได้เช่นกันค่ะ วันที่สี่ค่ะ เอกลักษณ์ของโรงเรียนเปรมประชาคือไหว้งามตามแบบไทย ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการไหว้ การฝึกไหว้ตั้งแต่เด็กเป็นการซึมซับที่ดีค่ะ ฝึกให้เด็กมีนิสัยนอบน้อม ยกมือไหว้ผู้ใหญ่ได้เองโดยไม่ต้องมีใครมาบอก เมื่อผู้ใหญ่พบเห็นเข้าก็มักจะเอ็นดูเมตตา วันนี้เราจะมาเรียนรู้การไหว้สามระดับนะคะ มาดูกันค่ะ หนึ่ง การไหว้พระ ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วแนบหน้าผาก สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมพนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว สาม การไหว้บุคคลทั่วไป ผู้มีอาวุโสกว่าเล็กน้อยหรือผู้เสมอกัน เด็กๆประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้ แนบกับปลายจมูก เดี๋ยวคุณครูมีคลิปวิดีโอการไหว้นะคะ มาให้เด็กๆชมกันค่ะ ไปชมกันค่ะ
การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสอง ยกขึ้นจรดใบหน้า แบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียสถาน ปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ เช่น ปู่ ย่า ตายาย พ่อแม่ ครู อาจารย์ โดยประนมมือยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบหว่างคิ้ว สำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิง ให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ท่าไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิง อาจจะใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามสมควรแก่โอกาส
วันที่ห้า การแสดงความเคารพโดยการกราบ การกราบเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูงสุด มีทั้งหมดสองแบบนะคะ อย่างแรกก็คือการกราบพระ หรือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าส่วน ก็คือ หน้าผาก มือทั้งสองข้าง และข้อศอกทั้งสองข้าง สัมผัสกับพื้น การกราบมีสามลักษณะ ท่าเตรียมผู้ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งนั่งบนส้นเท้า เรียกว่าท่าเทพบุตร ผู้หญิงนั่งคุกเข่าตัวตรง ปลายเท้าราบนั่งบนส้นเท้า เรียกว่าท่าเทพธิดา จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง วันทา ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย ยกมือขึ้นไหว้โดยให้นิ้วโป้งจรดระหว่างคิ้ว จังหวะที่สาม อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบไปกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย พอให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองข้าง ผู้ชายศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่า ราบไปกับพื้น หลังไม่โกง คุณครูมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ไปชมกันค่ะ
การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือหน้าผาก ซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง ชายนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้ง ตัวตรง ปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า เข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน หญิง นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็นสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่สาม ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลง ให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ทำสามจังหวะให้ครบสามครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม
การแสดงความเคารพโดยการกราบผู้ใหญ่ เป็นการกราบผู้มีพระคุณและผู้ที่มีอายุมากกว่า ได้แก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ คุณครูอาจารย์ และผู้ที่เราเคารพ ลักษณะการปฏิบัติของชายและหญิงเหมือนกันก็คือ ท่าแรกค่ะ นั่งพับเพียบ ประสานมือ และพักไว้ที่ขาด้านที่ถนัด จากนั้นประนมมือขึ้น และทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมๆกัน ให้แขนทั้งสองข้างคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้นไม่แบมือ ค้อมตัวลงให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะที่กราบ ไม่ต้องกระดกนิ้วมือขึ้นมารับหน้าผาก และกราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือ คุณครูมีคลิปวิดีโอสาธิตมาให้เด็กๆชมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือ
สำหรับ ห้า วันหรรษาสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของโรงเรียนเปรมประชา ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทไทย และการไหว้งามตามแบบไทย เด็กๆต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะทำให้เด็กๆเป็นเด็กที่มีมารยาทดี รู้จักกาลเทศะอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ